เอ้ยเอยโยเอ้ยเอยโยปากอย่าแซบดิเอยโยปากอย่าแซบดิเฮ้ย
เอาทำไมอ่ะไอสัตว์หาทำไมซิม
อ้าว
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงเอาใหญ่
อ้าวลบกันเองแล้วลบกันเองแล้วทะเลาะกันเองแล้ว
ช่วยเงียบด้วยครับ
เอาใหญ่นะเอาใหญ่นะซิมนะ
พวกผมมาดีนะพวกผมมาดีนะ
ใช่ค่ะที่
ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับใจเย็นก่อน
ผมอัด
ใจเย็นใจเย็น
OBS อยู่นะ
ใจเย็นครับพี่ผมเล่นเกมอยู่ครับพี่อย่าเพิ่งเสียงดัง
ขอโทษครับ
ผมคุยกับเพื่อนผมอยู่
เฮ้ยไปหาห้องว่างๆอยู่ไป
ขอให้ได้ที่หนึ่งนะครับ เอเปก
อะไร ไปหาห้องไอ้เหี้ย
แบนยกตี้
อุ้ย
เว้ย
เฮ้ย ทำอะไรกันอยู่พวกมึงเอาอีกแล้วเหรอ
อย่าเลยขอร้อง ผมเล่นเกมอยู่พี่
หมอดิหมอหมอดิ
พี่หมอเบาๆเขากำลังได้ที่หนึ่ง
ฐานะคน
เออพี่หมอห้องของกำลังสงบเฮ้ยมึงเข้ามาก็เบาๆหน่อย
เขาเล่นเอเปกเบาๆเบาๆเขากำลังที่หนึ่งนะ
พอใจบ้าสามารถแสดง
เฮ้ยอย่ามากวนกันดิเอ้ยเข้ามาดิอย่าคุณกวนกันดิ
หมออยากโดนแตงเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวพวกผมย้ายไปเองก็ได้ไม่เป็นไรแค่นี้แหละเจอกัน
ครับครับพี่ผมไปแล้ว
ครับ
โอ้โห
ครับผมสวัสดีครับ
เราเป็นมิตรเราคนดี
ใช่เราเป็นมิตรเราจะไม่ด่าใครทั้งนั้น
เฮ้ยหาโอ้นี่อ่องอ่องอ่อง
พี่ลูกแต่ว่าลำลองสวัสดีครับ
เขาย้ายคนได้เหรอ
เก็บนี่เก็บ14
พี่ลูกเสือลำลองสวัสดีครับ
ไม่อันนี้แค่10
ใช่ใช่
เก็บ
พี่ลูกเสือลำลองทำอะไรอะครับอ๋อเพื่อนพี่ไปหมดแล้วอะ
เก็บ14อ่ะน่าสนใจนะฮัลโหลเก็บ14น่าสนใจนะ
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เออได้
แป๊บนึงแป๊บนึงไปไป
ผมทำงานอยู่นะทำอะไรก็ใจเย็นๆนะ
ไอ้มันทำงานอยู่ไอ้จุด
ระบาย
ทำงานอยู่
สีด้วยระบายสีโปสเตอร์ด้วยประเด็น
โอเคโอเคเดี๋ยวรอไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ไม่จะไปไหนก็ได้เพราะว่าทำอีกนาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยพี่ลูกเสือลำลองนี่พี่อยู่กับเนตรเหรอพี่ พี่อยู่กับเนตรเหรอสนุกไหมพี่อ๋อ
มีเยอะป่ะพี่
แต่เมื่อวานก็สนุกอยู่นะ ไม่แต่เมื่อวานพี่อยู่วันที่พี่ด่าผมอะ
ครับ
ว้าวมีไดโนเด็กอนุบาลสอง
เฮ้ยไดโนเฮ้ยอยากรู้ว่าทำไมคนในดีชื่อไดโนกันเยอะจังวะ
เอ้ยเรา
เดี๋ยว
มีคนชื่อ ชิบะก็เยอะนะ
ไดโนเหรอครับอ๋อ
ไดโนคนที่ชื่อไดโนโค
มันมีผมสร้างกลุ่มไว้อยู่แต่ว่ามันมีนิดเดียวแล้วมันก็มีคนอื่นที่ไม่ใช้ชื่อเหมือนผมด้วย
อ๋อเฮ้ยแต่ได้ตอนนี้มีหลายกลุ่มเหมือนกันเนี่ยมี
ไม่มันเป็นแก๊งแก๊ง
มีอะไรเนี่ยตอนนี้เยอะเลยนะ
ผมเป็นแก๊งกากๆไม่ต้องคิดมากหรอกพี่
ไดโนนี่อยู่กับเนทปะ
ไม่ครับ
อืม
ผมเป็นคนตั้งเองแหละแก๊งนี้มีแค่10 คนเองตอนนี้
โอ้เยอะนะ
เขาไม่ค่อย on
ใครเข้าแก๊งบอกนะ คนที่298นะ
ก็อยากเข้าอยู่แต่ไม่กล้า เดี๋ยวไม่อยากทำไม่อยากไอ้ยุบแก๊ง เดี๋ยว
ไม่ครับ แก๊งเราแบบ
กำลังผมกำลังรวบ
ไม่ ไม่ได้ไปป่วนใคร
เหมือนผมอะเหมือนแก๊งผมมาอยู่เฉยๆนัดรวมตัวกันมาทีละครั้งคนสองคน แล้วก็หาย
ใช่ใช่แต่คือแก๊งผมอ่ะคือผมอ่ะตัวเฟี้ยวอ่ะคืออย่าออกตัวแรงอ่ะครับ
เอ้ยฟัง
ผมกำลัง
ฟังฟังเอ้ยฟังเอ้ยเนี่ยเราเนี่ยทำเร็วมาเยอะแล้วเราทำดีกันบ้างดีกว่า องค์กรชุดดำอ่ะ
เอ้ยผมเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมามากแล้วอะผมก็อยากทำเลี้ยวอีกต่อ
ไม่เร็วอยู่แล้วเปล่า
เออเออนั่นน่ะสิเรื่องอยู่แล้วเปล่าเออไดโนไดโนสนใจมันร่วมแบบเออไดโน X ชายชุดดำเปล่า
ไอ้ยสนใจดิ สนใจดิ
ไม่เออนั้นไดโนไดโนไปตามพวกมาเลยเดี๋ยวเรามา X กันดีกว่า
เดี๋ยวผมถามเขาก่อนว่าเขาว่างกันไหมทักไปตอบกันว่าเป็นอะไรอ่ะแบบโคตรหยิ่งอ่ะทักไป
ได้ได้ได้
ตอบอะ
ไดโนเอ้ยไดโน
อันนี้นี่ไดโนไดโนรับเพิ่มว่าไดโนเรา X กันดีกว่า เดี๋ยว
เออจริง
ชายชุดดำ X ไดโนเฮ้ยได้นะเพียวนะ
เออ
กลุ่มผมมีแค่10 คนเองมั้ง
เพราะผมมีสี่คนเองเนี่ย
เออใช่มา
เดี๋ยวผมรวบแก๊งผมรวบรวมสาวอยู่
ไม่ไม่เออมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่เหรอที่อยู่แก๊งไดโนที่ชื่ออหมวยใช่ปะ
อาหมวยคนไหนวะ
จะมีคนนึงอ่ะ
จำผิดคนเปล่าไม่รู้ผมไม่ค่อยได้ยุ่งกับเขาแหละเขาไม่ค่อยได้คุยกับผมอะ
ไปรวบรวมมาเจอนะ
ไดโน
ถ้าได้ผู้หญิงมาอาจจะดีมาก
ไดโน
หัวหน้าองค์กรเอาไว้ดีแล้วคุยกันดี
เออ
ผู้หญิงเขาไม่ค่อยได้ผมไม่ค่อยกล้าทักไปเท่าไหร่ไม่อยากรบกวนเขาเท่าไหร่ไง
เดี๋ยวผมทักเองก็ได้
ผมไม่รอหรอก ผมไม่รอหรอกไม่อยากผมจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ออกแล้วไม่กล้าใช้รูปโปรไฟล์จริง
ไม่ก็เดี๋ยวผมไปแต่งรูปให้เอาแบบเนี่ยรูปแบบรูปแล้วมันจะเอ็กกันอ่ะอุ้ยหัวหน้าแก๊งมาแล้วนะโห
มีไดโนซอรัสสวัสดีครับ
มีหัวแก๊งด้วยอ่ะไดโนนี่หัวแก๊งไดโนเหรอผมมาเต็มเลยเฮีย
เฮ้ย แก๊งผมเข้าห้องก็ได้ครับพี่
ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมทักเข้าไปก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่อยากรู้ว่าไอคนที่เอโยเนี่ยมันเข้ามาทำไมอย่างไรวะไม่เข้าใจวะนี่นะเว้ย
เขามาเฉยปล่อยเขา
เอากูเข้ามาเฉยๆพี่ดอก
จริงๆนะเว้ย
อย่าไปด่าเขาอย่าไปว่าเขา
น้ำเดี๋ยวมีอะไรคุยด้วยหน่อยเรื่องนี้มึงต้องช่วยกูแล้วแหละ
ส่วนตัวได้วะ
จริงๆว่ะจำเป็นจริงๆว่ะ
เดี๋ยวผมมาเรื่องไปตามพวกก่อน ไปตามเพื่อนก่อน
รีบตามนะน้องเต็ม
ไว้เจอกันครับ
บอกดีว่าอยากโดนตีนนะครับโอ้ไม่ใช่
เราจะเป็นคนดีดี
เราต้องเป็นคนดีเข้าใจปะ
เฮ้ยแบบว่าแข่งผมไม่เกี่ยวอ่ะเออแบบว่าไปห้องวุ่นวายอ่ะแต่ก็อยากเดี่ยวกับผมก็ได้นะ
ไม่เราจะเป็นคนดีดิเฮ้ย
เฮ้ย001เราสามารถที่ใช้ voice mod ในห้องวุ่นวายได้นะไว้ไปอ่านมาแล้ว
ใช้ได้แต่ในห้องพวกนี้ใช้ไม่ได้
เฮ้ยศูนย์
ไอ้นาว
เอ้ยเดวิลสนใจมาเข้าร่วมขบวนการว่าเดวิล
เฮ้ยหัวหน้ามันสามารถเปิดหนังโป๊ะได้เปล่าวะ
ไม่ได้
มันแชร์จอ
ไม่ได้ ไม่ได้
มึงบินยกกลุ่มเลยนะเฮ้ยสวยไดโนเป็นไงบ้างวะเพื่อนไดโนเพื่อน
อีต่อยแม่งเฮ้ย
ไดโนเขาเพิ่ง
โยไฮเปอร์วิกลจิตนี่คือไอ้นี่คนในผมเอง
โอเค
โอเค
ไปรวบรวมมันนี่คน
สนใจเข้าร่วมองค์การชุดดำไหมครับองค์
เป็น